ก็อยู่ที่
หัวอยู่
อ่าบอมันพ่อได้กดได้มั้งหัน
บ่เมียนบ่เมียนบ่หันดาวหัวบ้านแล้วแหมจะได้ยินบ่
มาเก็บเห็ด
ว่าผัวขาสั่น
นี่ผัวคอยยืนอยู่นี่ย่างห้อมหอดอ้อมแอมมันแลนมาตั้งแก่นี่เฮ็ดโหลด
แม่นจ้าขาสั่นจ้องไปหัวอยู่ว่าหัน
นั่นอีหยังอีก โอ้ยเฮ็ดพี่เบียร์ก็สิเอาพี่น้อง ก็ได้เห็ดอูจูอีจีเด็กค่ะ เห็ดละโงก เห็ดละโงกค่ะพอได้ยังหันจะพ่ออยู่บ่
อืม
ได้อยู่
ไม่ใคร
เจ๊
อืม
เห็ดเห็ดเพิง เห็ดเพิง ไปหาต่อกันพี่น้อง
กวักอยู่ไวๆจะมันกวักเห็นยังพี่น้อง บู พี่น้อง ปาติโต คือมาผู้จบผู้งามเดี๋ยวเคลียร์มึงอีกไง งามครับพี่น้อง หมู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 ใหญ่ดอกหมูเห็ดเฟือง ครับพี่น้อง
ไม่เพิง มาเห็นใช่ไหม
หมูมีดเลย จิ้มเอา
เราก็จะเห็นใจจะมี
ยุงกัดแก้มตีโอ้ย ลูก ฮะ บ่ได้เอามีดมา
โอ้ยว่าได้ก็จะ เอาที่หนูก็ก่อแห้งว่าเดี๋ยวก็จะยิน เห็ดละโงกจ้าเห็ดละโงก ละโงกเหลียง โอ้ยนี่ นี่แม่ ดีค่ะ นี่
พุ่นอุ้ยยายถ่ายมันเน้นเด้อยาย ไปถ่ายยาย อ่ะยายเก็บเลยเก็บเลย ยายก็พอ
อืม
ยายก็พอ
โอ้หกดอกหญิง เอาหมูนึงนี่แล้วเนาะนี่
อืม อืมอันนี้ก็
อืม
แตก
แต่นี่แค่ไหนไปที่หาดอกแล้ว
งามงาม
แป้งหาอยู่นี่
ได้ ก็ได้ใครอยู่อยู่หัน
อืม
เที่ยแม่บานนี่
ดอกงามใส่ย้ายเบิ่งดอกไงโอ้
อืม
งามงามเอาหาหา
มาเชียเชียเชีย
แม่แต่แล้วยางมาแล้วหมานเยอะค่ะไว้
ว่าสิเห็นดอกงามยางว่าเบิ่ง
เออ เฮ้ยของขวัญละแปลนแล้วอยู่ข้างทางเลยนี่
ไปหาพออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วเบิ่งไอ้
อันนี้จ้อยจ้อย
มันไข่เป็ดพี่น้องไข่เป็ดไข่เป็ด ไข่เป็ด ไข่เป็ด
นี่นะแม่อยู่หมู่กันสิไปหาน่ะเป็นจังสี่ล่ะ
จังสี่เลยแม่
กะลูขี้นี้จังสี่ล่ะ
โอ้
เป็นห้องเป็นเชี่ยง
อืม
ในในดอกงามพร้อมอัน
อืม นั่น มาพ่อกันจังสี่ตัว
ยาวดอกงามพร้อม
มาพ่อกันจังสี่ตัวเห็นดอกนี่ มีกับมีด้วยป่ะแล้วไปนี่เลย
อ่ะอ่ะนี่เสียมเสียม
เห็นเลยเนี่ย อยู่เสียมเนี่ย
ขาวขาว
เออ
ไข่บักง่ายเลย ใส่ใส่ห้อมห้อมสิห้อมสิสอด
ไข่เป็ด ไข่เป็ด
อีกแล้ว ขอโทษขอโทษ
เอา
เดี๋ยวเพิ่ง
เอาไปเปิดไปต่ออีกอันหนึ่งนะว่าอีก
เอาวางก่อน
นี่
ไข่มันเหมือนกำลังเหมือนนี่ อ๋อแค่ไม่ได้หลายเลย
พี่
เอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวเอาสิว่าเอานี่จาก
อ๋อ
พี่น้องนี่
บักหลายไข่หนึ่งหกเจ็ดไข่หมด
เจ็ดไข่
ไข่ก็ได้ว่าหัน
ใครเห็นบ่
คอยเห็น
แตกอยู่ในขี้ดิน
ขอสร้างใครเห็นก็เก็บเอา
อยู่ในขี้ดินผุนเดียวแต่ว่าเขาจิ้มขึ้นมามันคือไข่บักใหญ่หนึง
เออมันขึ้นมาหน่อยๆอ่ะนะ
พอมันแตกพวกนี้อยู่ แต่ถ้าเขาจิ้มขึ้นมาไข่บักใหญ่
เดี๋ยว
อืมพออยู่นี่ได้ยิน
เอาห้าห้าห้าบัน
คือหมาแท้ นี่เหลืองอันนั้นขาวมันบ่
เจ้าเป็นหยัง
เจ้าคือว่ามาเอาสั่น
ฮะ
เฮ้ยเหลืองมันบ่นี่เหลือง
เยอะตันสร้างอันนั้นขาว
อืม
เหลืองคือดอกใหญ่ค่ะ นั่นนั่นมือขาว
เห็นเหลืองไงกูได้ปนบ่อยู่หันแล้วใจแล้วเจ้าก็ย่างมาหนีได้อันก่อนอ่ะ
โอ้ยเฮากับยางมานี่แตกแตกเที่ย
เออก็มา เคลียร์อยู่มันบ่ทันได้ขึ้นเนี่ยมันเอาก็ขึ้น
เอออืมมันก็ขึ้นมันก็ขึ้นคืน
มันน่ะคืนนี่มันก็แตก งามคักเด้อ
เหลืองนี่น่ะเออนี่น่ะ
นี่ค่ะ เอาเอาเก็บให้เลยได้ดีคักเนี่ยดีคัก
เฮ็ดเหลืองกับดอกใหญ่คักเด้อ
เคลียร์ไม่ใจแล้วนะจริงเจ้านั่นน่ะ
เหลืองกับดอกใหญ่คักเจ๊หญิง
น้ำน้ำไปใจมันได้เคลียร์ไปดิ
โอ้ยมาวางเจ๊หญิงอะไรเฮ็ด แอมบ่โอ้ย เอามาเบิ่งในกระตานั่น สว่าเนี่ยเฮียงยัน
เคลียร์ไป
รักเห็ดรักเห็ด
เต้
พี่น้อง
<laughs> ได้ดันอยู่ข้างอันเจ๊หญิง
ไปใกล้เป็ด
อ่า หาไปอีกมัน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 ขึ้นมาอีก ถ้าเจ้าเอาแล้วเอาบ่เบิดนะ
อ่า มันบ่น่ะเกิด
มันบ่ได้ขึ้น
เกิดไปเสียงนี้เก็บ
อุ้ย อ่ะเลื่อนเลื่อนลงไป โอ้ยฟ้ากะฮ้อง
อืม
ข่อยก็เคลียร์ได้บ่หันจอย มาใส่น้ำข่อยเออ นี่ตาหมานข่อยเห็นบ่ อืม เฮ็ดเผิงเฮ็ดละโงกเฮ็ดสมาปีเอาไปใส่น้ำกันโลด
บ่ เคลียร์อยู่ห้อยห้อยข่อยก็เคลียร์อยู่มันบ่เห็นอีหลี
โอ
มันบ่ทันได้ขึ้น
้ยเฮาก็กิน มันเขาก็แตกแต่อันนี้ก็เขาก็แตก
เว้ย คันคันว่ามันขึ้นแล้วคันปานนั้นบ่เห็นมันก็แปลกเลยเว้ย
มันเขาก็เกิน
ฝนเฮากระตก
มันว่าเห็นมันว่าเห็นแตก
ซุ่มดี
มันก็เปลี่ยน แค่นี้หัวเขาเก็บกับใหญ่เขาเจ้าเหยียบหันว่ามัน
บ่ เราไปเบิ่งบ่
ใช่ยังสี่เนี่ยแปลงไม่เรื่องสี่
เอาเบิ่ง โอ้ดอกเดียวมกโกก มีโมบ่ล่ะอุ้ยคนเหยียบพี่น้อง <laughs> คนเหยียบ อืม ตัวที่ตนเนี่ย อืม คนเหยียบ ตัวที่ตนเนี่ยคนเหยียบ นี่มานอนแล้วนะ ไปหาบ้าง อาจจะมีอยู่ด้วยคิดว่า สองดอกพี่น้อง อืม ของเคี้ยเนาะ ของเคี้ย สองดอก ดอกนึง อืม ก็หัก ตะลีต้นครับไปบุญเหยียบ สองดอกพี่น้อง อ่ะหาต่อไป
เอาคือหัวเปียก
ซ้ำมาหน่อยตกน้ำพี่น้องเอ้ย กันบ่ไทยก็บ่ได้เห็นเนาะพี่น้องขนาดฝนตกในไทยเบิ่งอยู่นะครับ ก็เมื่อนี้มาหาเห็ดเนาะครับเนาะทางนี่แหละทางบ้านแม่ โอดอาโอดเนาะ ก็นี่ละ เปียกทั้งเปียกทั้งคนเปียกทั้งเห็ด
เฮ็ดอัน เฮ็ดละโงกโอ้เฮ็ดเพิงกระเถาเนาะ
เห็ดละโงกเห็ดผึ่ง
ใส่เป็นไข่ๆน่าจะคือร่วมกันหมด
เดี๋ยวไปเอาไข่ให้เบิ่งกัน ผู้หนึ่งหลงแล้วพี่น้อง นี่ พี่พี่น้อง เอ่อดอก ดอกเป็นนาเป็นตา พี่น้องมึง กะนี่แหละครับพี่น้องพา
อืม เจ๊เย้าหลงป่า
พาพี่น้องมา ไอ้ยังกะไอ้ไอ้
นี่
อืม
เอากูต้องหามันก็มีอยู่เลย